ลุยนายอำเภอลาบราดอร์ ตอนได้เวลาเข้านอนแล้วเบบี้ กุ๊กกุ๊กกากา
Twinkle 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 Star ฉันสงสัยว่าเธอเป็นอะไร นอนได้แล้วนะ Twinkle ถ้าเธอนอนพรุ่งนี้เธอจะมีพลังล้นเหลือเลย โอ้ย โอ้ไม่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  โอ้ยคางแตกแล้วมั้งเนี่ย ทวิงเกิลไม่ดื้อสิมันดึกแล้วนะ นอนได้แล้ว
ทวิงเกิลทวิงเกิล
โอ้ยในที่สุดก็หลับสักทีโอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
ทวิงเกิลไม่นอนทั้งคืนเลยฉันก็ด้วย
อ๋อเป็นคืนที่ลำบากแฮะ อ๋อ เรื่องหมูหมู เราเก่งเรื่องการพาเด็กเข้านอน
คืนนี้เราช่วยคุณเอง
โอ้เยี่ยมเลย
เอาล่ะนิทานจบแล้วนอนได้แล้ว
ฮะ
ฉันเล่าไป10 เรื่องแล้วแต่เธอก็ไม่นอน
เฮ้ย
อ๋อ
แทนนี่คือเคล็ดลับของผม
โอ้ นี่คืออะไร
ผ้าห่มคู่ใจอายุ 20 ปีของผม ถูผ้าห่มแบบนี้ แล้วเธอจะหลับไป
อ๋อ เออ
โทษทีผมเผลอหลับไป
โดบี้มันใช้ได้กับนายเท่านั้น
ฉันมีวิธีดีกว่านี้ นาฬิกาสะกดจิตแค่มองมันคุณก็จะง่วงนอน
โอ้ ว้าว
จงนอน จงนอน ฮะ ยังไม่ง่วงอีกเหรอเอ๊ะ จงนอนซะ จงนอนซะ
โอ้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 เออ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  เยอะมองไม่เห็น
ไม่อยากเชื่อว่ากลของฉันใช้ไม่ได้
เยอะเยอะ โอ้
ฮะ ผมมีไอเดีย ต้องได้ผลแน่นอน
โอ้ แบะแบะแบะ
นับแกะกันเริ่มได้ แกะหนึ่งตัว
แกะสองตัว
แกะสามตัว
แกะสี่ตัว
แกะห้าตัว
แกะหกตัว
แกะเจ็ดตัว เฮ้อทวิงเกิล
อ้าวโห
แม่แม่
เยอะ เยอะ
แม่แม่
ทวิงเกิลกลับไปนอนบนเตียง เฮ้ยอ้า โห
ทวิงเกิลทวิงเกิล
เฮ้ย
แม่แม่
เธอหายไปไหนอ่ะ
ทวิงเกิลทวิงเกิล
เธออยู่นั่นนะเฮ้ย
ไม่
โอ้ ทวิงเกิลชอบดวงดาว ฮ่า ฮ่าตอกตอกตอกโอ้
เฮ้ย
นอนดูดาวกันเถอะ ทวิงเกิลดูสิ กลุ่มดาวนั้นเหมือนฉลามเลยว่ามา
ว้าว ดูสินั่นผีเสื้อ
ฮะและไอศครีม
ว้าวทวิงเกิล
อ่า
เฮ้ย
อ่า
ว้าว ทวิงเกิลทวิงเกิล ฮะ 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 ฮะ
อ๋อ ฝันดีทวิงเกิล
ไอศครีมอร่อยจัง
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ พ่อแม่อยากให้เธอเข้านอนเร็ว เพราะการนอนหลับให้เพียงพอนั้นจะช่วยให้ร่างกายและสมองได้พักผ่อน สุขภาพก็จะดีและแข็งแรงตามไปด้วย และมีพลังในการเรียนรู้และเล่นในวันถัดไป มาร่วมกันสร้างนิสัยเข้านอนแต่หัวค่ำกันเถอะ